สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุษา Janpan นักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ วันนี้นะคะดิฉัน ได้มาทำกิจกรรมจิตอาสาที่มูลนิธิพระพรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ด้วยความรักของพระเจ้า ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันเห็นภายในคุณ พระสิริของพระเป็นเจ้า ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ขอบคุณมากค่ะ
ที่ได้รับจากการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งค่ะที่ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ ได้มีส่วนร่วมในการได้ช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสและ ไม่มีพ่อแม่คอยสนับสนุน เราก็รู้สึกว่าได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่ต่อและมีความสุข แค่ เสี้ยวเวลาหนึ่งก็รู้สึกว่ามีความสุขมากแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ